สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะเรามาต่อนะคะ เราก็จากคลิปที่แล้วนะคะ ที่เป็นปูอัดเนาะ กินคู่กับพริกแดงเนาะพริกดองนะ เนี่ยถ้าใครไม่กินพริกดองนะแสดงว่ามาไม่ถึงรัสเซียนะเนี่ย ต้องกินนะคะ พริกดองที่มุกโชว์ไปคลิปที่แล้วนะคะ อ่ะ และต่อไป นะคะ เป็นใครที่ชอบกินถั่ววาซาบิโอ้ที่รัสเซียมีนะคะที่รัสแลนด์ ที่มุกอยู่เนี่ยเซวัสโตโปรัสแลนด์เนี่ย รัสเซียหรือไครเมียเนี่ยนะคะ มันมีถั่วตัวนี้ขาย ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชอบกินถั่ววาซาบิเนาะเวลาที่เราไปกินที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะจะมีถั่ววาซาบิอร่อยๆนะมันแบบเผ็ดได้ใจเราใช่ไหม มาเลยนี่นะคะ มีขายนะคะถั่ว นี่นะคะ ถั่ววาซาบินะคะมุกกินแล้ว มันจะจี๊ดขึ้นสมองนะคะแล้วก็มาช่วยทำให้เรา ผ่อนคลายนะคะ relax นะคะ ทั้งพริกนะคะพริกแดงนะคะที่เรากินอยู่เมืองไทยเนี่ยพริกแห้งพริกสดเนี่ยนะคะมันช่วยทำให้เราผ่อนคลายได้นะคะ แล้วก็ช่วยทำให้สมองเรานี่โล่งนะคะกินไปเถอะค่ะ นะคะ แล้วก็วันนี้มุกจะมารีวิวต่อนะ เป็นถั่ววาซาบินะ หน้าตาเป็นแบบนี้ หาจะกินได้นะคะมันมีขาย ทุกที่ ที่ไครเมีย ที่รัสแลนด์ ใช่ถั่ว ถึงมันจะ อ๋อมันอร่อยอะอร่อยมากเนี่ย ถึงมันจะ เผ็ดนะคะไม่ถึงขนาดพริกของไทยพริกไทยหรือว่าอะไร พริกแดงบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยพริกขี้หนูบ้านเราพริกชี้ฟ้าบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่มันก็พอกินได้นะคะก็คือคนไทยมันเราติดกินเผ็ดเนาะ ก็จะกินแบบนี้นะคะ แล้วถั่ววาซาบิเนี่ย มันเป็นถั่วที่อร่อย ก็ใครอยู่ รัสแลนด์นะคะเซวัสโตโป ไครเมียหรือรัสเซียเนี่ยลองหาซื้อทานดู นะคะถั่วตัวนี้นะคะ มันก็จะมีรสชาติความเผ็ดที่ ไม่เผ็ดอ่ะมันไม่เผ็ดหรอกแต่มันก็พอกินได้อ่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ เดี๋ยว ก็รีวิวพริกไปแล้วนะ อย่าลืมซื้อพริกกินนะคะ พริกเขียว พริกแดง พริกดองเนี่ย อร่อยมากนะคะ สุดยอดบอกไว้เลยนะ กินกับแหนม ไม่มีแหนมก็ทำกินเองนะคะ ถ้าใครทำไม่เป็นก็ ลองศึกษาดูใน YouTube ได้ นะคะ กิน พริกแดงตัวนี้นะคะ พริกดองตัวนี้ เพราะว่าถ้าพริกขาดตลาดเนี่ยก็คือคนไทยเราจะเครียดอยู่แล้วนะคะ เครียดจะต้องกินพริกอยู่แล้ว ก็ยังไงก็ต้อง ลองหาซื้อทาน ไอ้ตัวนี้มันก็คือมันใช้ได้ คลิปที่แล้วนะคะ ลองไปเปิดดูนะคะ พริกแดง พริกแดง พริกเขียวดองนะ โอเค สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ